สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเปปทีน สี่พัน และเครื่องดื่มเปปทีน แปดพัน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้จันขอเริ่มข่าวแรกด้วยข่าวที่โรแมนติกที่สุดของนางเอกน้ำตาลพิจักขณาแห่งมัจจุราชสีน้ำผึ้งหลังจากโดนพ่อเลี้ยงปัดพี่เคนธีรเดชสั่งสอนมาทั้งเรื่อง ล่าสุดก็ได้รับผลของความอดทน เป็นจูบแรกในชีวิตซะแล้ว เฮ้ย อะไรอ่ะ
สาม สอง หนึ่ง เตรียมนับถอยหลังจิ้นกันหมอนกระจุยได้เลยค่ะ เพราะพระเอกขั้นเทพพี่เคนธีรเดชจะเล่นใหญ่จัดหนักนางเอกน้ำตาลพิจักขณางานนี้จะทำให้แฟนๆหน้าจอหลงเคลิ้มตามไปด้วย โดยแกล้งทำเป็นรักเพื่อประชดหนุ่มตะวริศก่อนนางเอกจะรู้ความจริงและเสียใจร้องไห้โวยวายเลยโดนพี่เคนจับจูบซะเลย เรียกว่าเป็นจูบแรกในชีวิตของนางเอกน้องใหม่ซะด้วย เบื้องหน้ากัดหมอนกันนุ่นเต็มปากแน่แต่เบื้องหลังเกือบเป็นฉากบู๊เพราะสาวน้ำตาลเผลอป้องกันตัวเองกระทุ้งเข้ากล่องดวงใจพี่เคนฉลับไปจี๊ดเดียวเองค่ะเพราะพี่เคนหลบทันถึงขั้นต้องสั่งคัดหัวเราะกันทั้งกองถ่ายแฟนๆห้ามพลาดละครมัจจุราชสีน้ำผึ้งจันทร์อังคารนี้เด็ดขาดค่ะฮิว
ตอนซ้อมก็เห็นดิ้นแต่ข้างบน พอเอาจริงมีมีข้างล่างมีเข่าเด้งตลอดเฮ้ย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 อะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ใช่ มันเป็น reflex action แบบงี้ไงแบบ
ฮะ อ๋อ
อืมมันไปเองอย่างงี้ใช่มัน
เป็น reaction
action เองใช่
reaction ของเราอ๋อพอนั้นปุ๊บมันขามันกระตุก
ไปเลยค่ะ
เรียนมวยไทยมาก่อน
เทควันโด
อ๋อเทควันโด <laughs> พอนั้นปุ๊บขาขายองยองยองไว้เลยอ่ะครับยังไงก็อย่าลืมติดตามนะครับนี่ก็เป็นอีกฉากหนึ่งที่คิดว่าน่าดูและน่าสนใจนะครับแล้วก็เราสองคนก็เล่นกันเต็มที่ครับ
ค่ะยังไงก็ฝากละครเรื่องมัจจุราชสีน้ำผึ้งด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ด้านพระเอกกอล์ฟพิชยะก็ชวนสาวไซส์เอสเตยจรินพรมาปลูกต้นรักออกสื่อกันแบบไม่สนหวานใจสาวรัสเซียเคที่กับหนุ่มอเล็กซ์เลยค่ะแถมยังใจกล้าออกปากว่าอยากให้สองคนนั้นได้มาเห็นกันด้วยเพราะกิจกรรมนี้เป็นฉากสำคัญของละครลูกหนี้ที่รักที่ทั้งสองคนมาร่วมใจกันปลูกป่าไฮโดรโปนิกผักปลอดสารพิษเพื่อสุขภาพโดยทั้งสองคนเอ่ยปากว่าละครเรื่องนี้ทำให้ทั้งคู่ซึมซับความมีคุณค่าของทรัพยากรในผืนแผ่นดินไทยอย่างมากเพราะได้เดินทางไปเห็นด้วยตาตัวเองหลายพื้นที่แหมปลูกต้นไม้กันคล่องอย่างนี้นี่เองมีหน้าต้นรักกับสาวเคที่และหนุ่มอเล็กซ์ถึงเติบโตแผ่กิ่งก้านกันแข็งแรงเว่อร์เลยนะคะ
ไม่น่า จริงๆมันเป็นมันเป็นการที่หยิบหยิบหยิบ prop ในฉากมาสร้างสร้างความโรแมนติกให้กับฉากอะไรอย่างนี้ ซึ่งจริงๆความโรแมนติกมันมีอยู่ทุกที่ไม่ต้อง ไม่ต้องเฉพาะที่นี่ก็ได้ที่ไหนก็ได้อะไรอย่างนี้ใช่
ใช่ค่ะ จริงๆเต้ยว่าแบบเหมือนผักหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นคล้ายๆกิมมิคของละครเราอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นเศรษฐกิจพอเพียงปลูกผักทำไร่ทำนาอะไรเงี้ยก็เป็นแบบกิมมิคเล็กๆน่ารักน่ารักอะไรประมาณเนี้ยก็ดูแล้วก็น่าจะได้สาระไปด้วยแล้วก็ได้ความเพลิดเพลินสนุกสนานไปด้วยค่ะ
ช่วงนี้ไปพักเบรกโฆษณากันก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับมาเจอกับข่าวชุดใหญ่ โดยเฉพาะใครคือคู่แข่งของพ่อเลี้ยงปัดนอกจอ รับรองได้ว่าหล่อไม่แพ้พี่เคนธีรเดชแน่ๆ ห้ามเปลี่ยนช่องเด็ดขาดเลยนะคะ
ติดแฟนชัวร์
ติดโทรฟรีซันซิลจ้ะ ซื้อครีมนวดซันซิลลุ้นสิทธิ์โทรฟรีทั้งปี เพียงพิมพ์ เอส เอส ตามด้วยรหัสปั๊มนูนปลายหลอด ส่งมาที่ สี่แปดสาม เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ ถึง สิบห้า สิงหาคมนี้
ตอนนี้มาต่อกันที่อีกหนึ่งฟาร์มที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้ไร่ชาของพ่อเลี้ยงปัดเลยค่ะ ก็ฟาร์มหมื่นไร่ของผู้จัดพี่แดนวรเวทที่ทุ่มทุนหมดหน้าตักเพื่อแฟนๆช่องสามโดยเฉพาะ และก็ประสบความสำเร็จตั้งแต่วันแรกที่ออกอากาศเลยนะคะ งานนี้ใครคือจุดแข็งของทีม ไปดูกันเลยค่ะ
ต้องบอกว่าปากหวานสุดๆเลยค่ะ เพราะนอกจากทีมนักแสดงและทีมงานเกโนไกที่แข็งขันแล้วพระเอกผู้จัดแดนวรเวทขอยกให้นางเอกสุริต้าเป็นจุดแข็งของทีมที่ทำให้ละครฟาร์มเอ๋ยฟาร์มรักประสบความสำเร็จทำให้แฟนๆหน้าจอช่องสามได้ฮากันตั้งแต่วันแรกเพราะความสามารถในการปรับลุคเจ้าหญิงสูงสง่าให้ดูเป็นสาวในฟาร์มที่น่าหลงรักและความใส่ซื่อนอกจอของนางเอกริต้าที่ตามมุกของทีมสุดซี้แดนโทนี่แม็กซีนไม่ค่อยทันยิ่งทำให้น่าเอ็นดูสุดๆถึงแม้ในจอทั้งแก๊งจะโดนสาวริต้าจับผิดตลอดเวลาก็เต็มใจแหมถูกใจกันสักขนาดนี้คุณพี่ผู้จัดแดนสนใจจับนางเอกริต้าไปปรับลุคใหม่ในผลงานเรื่องใหม่อีกไหมคะ
ก็เข้าฉากกับพี่แดนนะ <laughs> เหนื่อยมาก คือเข้าฉากด้วยกันจะรู้สึกเหนื่อยมาก เพราะเขาจะปล่อยมุกตลอดเวลา แล้วก็ แต่ละบทก็ไม่มีนะคะ บทไม่มีแต่เขาเพิ่มของเขาเอง แต่ก็ทำให้ละครสนุกขึ้นมากเลยค่ะฟาร์มเอ๋ยฟาร์มรักชื่อก็บอกอยู่แล้วว่ามันเกี่ยวกับฟาร์ม
อือฮึ ใช่ครับเราก็อยู่ในฟาร์มเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมใช้ชีวิตอยู่กันที่นี่
ค่ะ แล้วก็ภาพเนี่ยจะออกมาสวยมากๆ เพราะเราถ่ายต่างจังหวัดหมดเลย
ใช่ครับเราก็พยายามจะให้เห็น ว่าเมืองไทยมีป่าไม้ที่สวยงามมีภูเขาที่สวยงามมากแค่ไหนเราก็ใช้แบบมีการใช้ฮอช็อตมีการขี่ม้าเที่ยวทุ่งขับรถสปอร์ตอะไรกันนะครับก็
สวยงามมาก
น่าจะเห็นเมืองไทยในอีกมุมหนึ่งที่สวยงามนะครับ
อีกหนึ่งจุดแข็งของช่อง สาม อย่างรายการวาไรตี้ตีสิบก็ทุ่มทุนครั้งใหญ่ย้ายสถานที่อัดรายการอย่างถาวรมาต้อนรับแฟนๆกันกลางเมืองหลวงที่ห้างพาลาเดียมประตูน้ำเพื่อความคล่องตัวมากขึ้นและสร้างฉากใหม่สดใสอลังการด้วยเงินทุนสูงปรี๊ดโดยผู้จัดวีทียังคงความสนุกมันฮากับช่วงดันดาราที่จะมีสีสันและหัวข้อที่คาดไม่ถึงมากกว่าเดิมและช่วงสัมภาษณ์ก็คัดสรรประเด็นแปลกท้าทายสะเทือนสังคมเหมือนเคยแต่ใครจะเป็นแขกรับเชิญคนแรกของตีสิบโฉมใหม่ต้องห้ามพลาดอังคารที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนี้เด็ดขาดรับรองว่าตื่นตาตื่นใจดูแล้วหายแน่นอกกันเลยวิทยวัฒน์สุนทรวิเนศรับประกันเองเลยค่ะ
เอ่ออลังการกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ทันสมัยกว่าเดิมนะครับ จอ แอล อี ดี ที่เกิดขึ้นตรงนี้ก็เป็นจอที่ทันสมัยที่สุดตอนนี้นะครับ ก็คือมีความละเอียดสูงมาก ก็เอ่อเราสามารถเล่นอะไรกับจอได้เยอะขึ้น แล้วก็รวมไปถึงการตกแต่งที่
แปลว่าดูหรู
เพดานสูงมาก
ดูหรูขึ้น
แล้วก็มันเป็นภาพลักษณ์ ของรายการโทรทัศน์ที่เป็นอยู่ทั่วโลกในปัจจุบัน
ในการเฉลยในแดนดารานะครับ ก็จะมีจอ แอล อี ดี เนี่ยครับเข้ามาเป็นส่วนประกอบในการเฉลยว่าคนไหนเป็นตัวจริงคนไหนเป็นตัวหลอกนะครับ แต่ว่าอยากให้ติดตามดูครับว่าเป็นอย่างไร
หลังจาก on air ความสนุกกึ่งกึ่งจะทรหดในการค้นหาสาวงามทั่วท้องถิ่น เจ็ด จังหวัดโดย เจ็ด นักสรรหามาตลอด เจ็ด สัปดาห์ ดีเจเจ๊แหม่มและหมอก้องก็เป็นตัวแทนพา เจ็ด สาว Miss Country Girl Thailand ที่แปลงโฉมใหม่ใส่ปิ๊งมาทดสอบความตื่นเต้นกันถึงห้องข่าวสีสันบันเทิง ให้ชินกับสื่อและคนแปลกหน้า ก่อนที่จะต้องจากบ้านเกิดมาใช้ชีวิตร่วมกันในเมืองกรุง เป็นเวลา หนึ่ง เดือนเต็ม ปฏิบัติภารกิจกับนักสรรหาเพื่อหาที่สุดของความเป็นธรรมชาติ และมีสำนึกรักบ้านเกิดครองเงินรางวัล หนึ่งล้านบาทเป็นกำลังใจให้น้ำฝนสาวสุโขทัยทีมบอยพิษณุใหม่จากนครศรีธรรมราชทีมแจ็คเฉลิมพล โยวาสาวกาญจนบุรีทีมดีเจเจ๊แหม่มแอนนาจากเชียงใหม่ทีมเมเฟื่องอารมณ์ดีสาวหมวยระนองทีมพี่จิ๊กนวรัตน์วิวเด็กกาฬสินธุ์ทีมหมอก้องสรวิทย์และน้ำอ้อยจากบึงกาฬทีมเต้ยจรินพรได้ทุกวันเสาร์สี่โมงเย็นค่ะ
ก็จากนี้ไปก็เราจะมีภารกิจอะไรต่างๆ ให้กับน้องๆด้วย
เรื่อยๆ ใช่ครับ วันนี้ก็เป็นภารกิจของเราที่เราคิดว่าควรจะพาน้องเนี่ย
นะครับ
ซึ่งแบบว่าสวยแล้วเนี่ย มาออกสื่อกันบ้าง
หลังจากนี้น้องๆก็จะมีภารกิจซึ่ง จะลักษณะคล้ายๆแบบอย่างนี้ครับแต่ว่าก็จะมี ดาราหรือว่าศิลปินแต่ละคน ซึ่งจะเข้าไปคอยดูบุคลิก คอยไปพัฒนา อะไรต่างๆ ให้น้องได้มีมีความกล้าแสดงออกมากยิ่งขึ้น ให้น้องมีโอกาสได้ทำอะไรมากขึ้น ในขณะเดียวกันก็ไม่ลืมถิ่นฐานบ้านเกิดของตัวเอง เพราะว่าน้องก็ต้องเอาสิ่งเหล่านี้กลับไปพัฒนาถิ่นฐานบ้านเกิดของตัวเองให้เป็นที่รู้จักกับคนไทยทั้งประเทศ ก็อยากจะฝากให้ทุกคนติดตามชมรายการแล้วก็เชียร์น้องๆด้วยนะครับ ซึ่งในวันที่ แปด มิถุนายนนี้เราก็จะได้เห็นน้องๆครบทั้ง เจ็ด คนนะครับ คราวนี้เราจะได้เห็นภารกิจต่างๆ ซึ่งมันน่ารักและเป็นธรรมชาติมากๆ
ซึ่งต้องบอกเลยว่าภารกิจที่ที่ให้น้องทั้งเจ็ดคนทำเนี่ยสนุกสนานไม่แพ้ตอนที่เราไปสรรหากัน ซึ่งตอนนั้นก็โอ้โหแต่ละภารกิจก็ไม่ธรรมดานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วความตื่นเต้นความสนุกสนานมันต้องเพิ่มขึ้นเป็นเจ็ดเท่าแน่นอน ต้องติดตามชม Miss Country Girl Thailand ครับ
สีสันสุดสัปดาห์กระแสข่าวสีบจากสนามบินสุวรรณภูมิที่ข่าวว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงผู้จัดเจ้าบุญทุ่มพี่หน่องอรุโนชาจะเป็นหัวแถวนำขบวนทีมงานและสองพระเอกมาริโออันวิทยาขึ้นเครื่องไปถ่ายทำละครมาดามดันที่ประเทศฝรั่งเศสซึ่งนางเอกพลอยเชอร์มานล่วงหน้าไปเที่ยวกับเกิร์ลแก๊งอยู่ก่อนแล้วส่วนคู่ปรับในเรื่องอย่างเจเมี่ยงพี่ชัยชาตโยดมก็จะเดินทางตามไปทีหลังพร้อมสีภรรยาวิกกี้สุนิสาแหมฮันนีมูนรอบที่เท่าไหร่แล้วคะเนี่ย ขึ้นแท่นเป็นพระเอกลูกรักคนใหม่ของผู้จัดอลังการดาวล้านดวงพี่ไก่วรายุทธพูดเลยว่าไม่ได้มีดีแค่หน้าตาและการแสดงแต่หนุ่มเสียหน้าเจี๊ยะเฮ้ยหน้า love สนยุคส่งไพศาลพระเอกละครแค้นเสน่หายังเสียงหล่อเข้าใบหน้าค่ายฟรอนเทจในเครือแกรมมี่มือไวจะเปิดซิงในฐานะนักร้องเปิดตัวซิงเกิลแรกในชีวิตเริ่มต้นรักกันใหม่ขอบอกว่าเท่สุดๆไปเลยค่ะส่วนนักร้องที่เอาดีด้านการแสดงอย่างบีมกวีก็ได้ยิ้มไม่หุบเมื่อหวานใจในจอสาวออมสุชาอุ้มเค้กปอนโตเป็นต้นเสียงนำผู้กำกับพี่คุยทวีวัฒน์เพื่อนนักแสดงหน่องธนาดีเจพุทธและทีมงานอวยพรวันเกิดปีที่ สามสิบสาม ให้กลางกองถ่ายซีรีส์จุดนัดพบโดยต่างก็อวยพรขอให้หนุ่มบีมได้แต่งงานเร็วๆอุ้ยหนาหูขนาดนี้อย่าบอกนะคะว่าจะประกาศข่าวดีหักอกสาวๆทั้งประเทศแล้วอะไม่นะ ไม่รู้ไฟแรงหรืออึดเกินพิกัดเพราะนอกจากจะกระเพกเฝือกหุ้มเท้าไปดูคอนเสิร์ตพี่แจ้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วผู้จัดป้ายแดงพี่พุดเดิ้ลปัจจรีก็ยังขยันออกกองไปช่วยทีมงานกองละครรักนี้เจ๊จัดให้ทำงานทุกอย่างร้อนถึง the แก๊งนำทีมโดยคุณดิวปิ่นกมลมาลีนนท์และนางเอกเชอรี่เข็มอับสรต้องตามไปดูแล take care ทั้งพาช็อปพาเที่ยวและพาซิ่งซะด้วยเออคุณดิวขากะจะให้พี่สาวสุดที่ love ขาโตเท่ากันทั้งสองข้างเหรอคะ
ช้าๆหน่อยไหมคะ ช้าๆหน่อยไหมคะ ไม่ไม่คือว่าไม่ได้รีบอะไรก็คือ
แม่คุณผู้ชมชอบดูสีสันสุดสัปดาห์กันใช่ไหมล่ะจันก็ชอบชอบค่ะแซ่บจริงอะไรจริงนะคะเนี่ยแต่ว่าตอนนี้ได้เวลาไปดูคุณสายรัชานนท์ดูแลอีซอยที่วังจุฑาเทพในละครเรื่องคุณชายรัชานนท์กันค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณชุดพิธีกรสวยๆจาก Lady in Chateau ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ